ครับ
มาวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับกระเป๋าที่แพงที่สุดในชีวิตนะครับเท่าที่เคยซื้อมานะครับจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อกระเป๋าแพงๆหรอกแต่ว่าเป็นคนที่ชอบซื้อสมบัตินะครับ
ครับ
ต่อจากลูกพี่
อืม
ลูกพี่เบียร์ประโยคนะครับเขาเคยรีวิวลง TikTok ไปแล้วนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะเปิดกระเป๋าเพิ่งส่งมาเมื่อกี้พี่เหมียวส่งมาให้นะครับ กล่องใหญ่มากเฮ้ย หนัก
ใหญ่ใหญ่มากพี่
ในล่ะ
จริง
มา มาแล้วนะครับ กระเป๋าก็ซื้อจากพี่เบียร์ประโยคนะครับเสื้อก็ยืมของหมอสมเกียรตินะครับชีวิตกู <laughs> มาปึ๊บ โหดู อืม เฮ้ยหนังนุ่มมาก ปกติกระเป๋าลุยหนังไม่นุ่มขนาดนี้นะ นี่แบบนุ่มจัดเลยอะ นี่ สีเขียวเห็นไหมหลุยชื่นไม่ใช่หลุยวิกตอง สีเขียว ปึ๊บ โอ้ย นุ่มนุ่มจัดอืมขอแม่ตะทีนึงดิ อืม ตังยังไม่ได้โอนให้ลูกพี่เลยอ่ะ
หรอ
ก็บอกลูกพี่บัญชีมาส่งช้า
ครับ
รีวิวเสร็จแล้วไม่โอนเลยนะลูกพี่ โหดูข้างใน อืมติดยังไงวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยเข้ากูอยู่นะ
เท่เท่เลยพี่
เข้ากูอยู่นะไอ้เคิล เข้ากูอยู่นะ ของจริงสวยกว่าไอ้รูปมันเนี่ย สวยเลยอะ
ใช่ครับ
หืม นี่ รักป่ะ
เท่เลย
เหรอ
ขอสะพายใช่พี่
เฮ้ย น่ารักป่ะ เฮ้ย
เท่เท่
แล้วก็มีใบเล็กๆด้วย โหดู ใบเล็กๆติดตรงไหนวะ ตรงไหนอะไอ้เคิลนี่เหรอ
ไม่ไม่ใช่
ตรงนี้ป่ะนี่เล็กๆอ่ะ นะครับ ก็เทรนใช่ไหม
ครับ
ไอ้ Quiet Luxury กูตะโกน กูตะโกนไอ้สัส เหมือนคนบ้าป่ะ
เขียวเหนียวซับ
ฮะ
นี่
นี่เหมือนคนบ้าไปใหญ่แล้วกู <laughs> เสื้อนะครับ ยืมหมอสมเกียรติมาออกผลกระแสนะครับ กระเป๋าซื้อต่อลูกพี่เบียร์ประโยคนะครับปากก็ยังไม่ได้โอนด้วยรีวิวแล้วนะครับ อ่ะใครอยากซื้อต่อทักมา